เนี่ยกราฟสามตัวนี่มันมีความสุขจริงๆไม่ต้องมาไล่ตีกราฟ
I'm here to
เว็บสู้ เว็บสู้
ทิ้งเลย
เว็บสู้
ตอนนี้ผมไลฟ์ที่ YouTube นะครับ แล้วก็มี Twitch ด้วย สามารถมาติดตามแล้วก็พูดคุยกันได้ครับ
เอตัวสีฟ้ามาแต่ไกล
ใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะ มันมีโกมา มันใช่เหรอวะ
ไม่หรอกเพื่อน
โอ้ ดาเลสโกด
แต่กูเนี่ยตัวสีฟ้า ตัวสีฟ้าเดินมาแต่ไกลอะตอนเนี้ย
ดาเลสโกด น่ากลัวว่ะ ดาเลสโกดเนี่ย
I still taste
อีกไนท์มันบัฟมาด้วยนี่หว่า
ปั๊บมาหลังเวล7
หลังเวล7อ่ะ
เวลแรกเบาเหมือนเบากว่าเดิม เนี่ย solo queue ข้างบน มันจะเป็นโดนนะ
ชิวชิว
เกมมาแล้วพี่
กินกล้วยอยู่
เฮ้ยเฮียมีกล่องดักทาง โดนด้วยเหรอ
อะไรมึงเนี่ย มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นยังไง มันมีอาการอะไรยังไงบอกหน่อย
เย้ solo queue นะครับ
โอ้ยเหี้ย ดูอยู่ใกล้ไอ้เหี้ย
วันที่หลักของเรานั้นหอมหวาน
คืออะไร น็อกเทิร์นแค่มาอีก็ได้คิวแล้วเหรอ อีมันมี damage ด้วยเหรอ น็อกเทิร์นอ่ะ โอ้โห
นี่
กูใส่เชิงหนาใส่ดาเลียสกูโดนลัด
ขอบคุณ follow ด้วยครับ ไม่เลยเหรอพี่ชายมันปกติเขาปกติเป็นคนมารยาทดีฮะ มีมือไม้อ่อนครับมีอะไรยกมือไหว้ แปลกๆไหมไม่รู้อันเนี้ย เอา follow ทีแล้วก็เดินเล่นเกมต่อ เนี่ยเมื่อกี้เล่นเล่นอยู่ทารอนแม่งที่เผลอวะแต่ <coughs> ไม่ไหวกับผมนะเดี๋ยวผมโทรคิวไป มีส่วนไหนแข็งไหมครับ แขนไหม มือนี่แข็งอยู่หนาว นำไหมครับ ห้องผมตบยับเลยว่ะเวฟ ก็เต็ม
เฮ้ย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 ไม่ตลกไม่ตลก
มันตลกกับตัวตลกมันยังโหดนะเว้ยอุตส่าห์มันเป็นตัวตลกมาหา
กูไม่หากูไม่หามุกมึงไม่ขำมุกมึงไม่ขำ
เอ้ยยังเป็นตัวอะไรโซอี้ครับ
อยู่มีตัวมันโหดนะเว้ยมันชนะวูคองอ่ะ
ใช่หรอ
เออ
เล่นคนเดียวแล้วกัน
ไอเมฆมันเล่นนะมันชนะวูคองอ่ะ
แม่งเล่น
ใช่เหรอ
เออวูคอง top แพ้ยูมิ top อ่ะมึงว่าไงอ่ะ
เหี้ยอะไรวะ
จับเกมแล้วแบบตาตึงใจเลย
เป็นแบบว่าเราป่ามาแก๊งก็สิ่งเดียวยังไงก็รอดไอ้เหี้ย
งั้นถ้าเรามันไม่มันเดินเล่นแล้ว ตีปั๊มไปเถอะ
ไม่มีใครยิงโดนเลย
ชาโคเอเดียวะ เออวะ โอ้โหน็อกเทิร์นลั่นจัด
อะไรวะ
เวลเพย์เฮียน้องเธอมันให้เวลเพย์หนึ่งที เนี่ยกราฟสามตัวนี่มันมีความสุขจริงๆไม่ต้องมาไล่ตีกราฟ เว็บสู้ เว็บสู้
คุ้นเลยอะ
เว็บสู้ เว็บงับ ง่ำตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เอีย
เฉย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 เฮีย
double kill เฉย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกใจหมดนึกว่าทารอน
เนี่ย
<laughs> ลอยหมดแล้ว นี่มันอะไรป้อมพลจะแตกวะ
ตามคำพูดที่เขาบอกว่า โลกนี้มีมากกว่า700ภาษา เราเรียนที่พูดไปเรื่อย ไปเวฟกระโดดทุบมัน
ไปแล้วเพื่อนไม่ไหวแล้ว ป้อมมันไม่แตกสักทีกูดันไม่ได้อะ
เนี่ยมาละ
ถอยแล้ว ต่อยต่อยต่อย เฮ้ย
เฮ้ย ไปอะ
เฮ้ยเอ้า
เอาไหนวะ
เฮ้ยจริงอยู่นี่เว้ยโห ไหวป่ะไหวป่ะล่ะไหวป่ะล่ะไหวป่ะล่ะ
ไหวไหวไหว โซโลคิว
ตามนั้น ตี้กูมาตี้ตี้กูมาตี้ ไอ้เหี้ยมึงถึกอย่างวะ ไอ้ตี้
เดี๋ยวจะด้วยโอ้ยกู skill ไม่โดน โอ้ my god
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
แหม คราวนี้ชนโดนคราวนี้ชนโดนแม่นแม่น
ตัวอย่างซิ่ง
โอ้โหจริงแม่งโผล่แมปไม่ได้เลยว่ะ
ออกมาโดนนี่เฮ้ย เรียบร้อยปะ
เรียบร้อยโดนไปแล้ว
คนดันบ้านอยู่รอบนึง จะเอ๋ ไปกับหมีไอ้เหี้ยก็หมีกันมากันอย่าฆ่าหมีกู
ลาเลียสอยู่ไหนวะ
อยู่ป้อมลัง
โอเค เฮ้ยทำไมมันเดินอย่างเงี้ย
มีทารอนข้างหลังไง เว็บสู้ เชียร์อยู่เชียร์อยู่กำลังสู้ต่อยกับเว็บอยู่
สามวิสามวิเท่านั้นสามวิเท่านั้น
ยังไม่ กูต้องปิดไฟช่วงนั่นปิดไฟช่วยมึงไม่ใช่มันปิดไฟไปฆ่าโซคิวจริง
ไม่ใช่ครับ โอ้โหแม่ง้
โอ เอ็นดีเพื่อน
สามตัว อันติอันติอันติ
ได้เวลานอน
โอ้โหมัน ignite กูสองคนเลยเหรอวะบ้าจัดอะ
อุ้ย
สวย
กลัว นามิมันแก้ทางกันได้ไหมครับเวลาหมีเสกก็โยนน้ำใส่ ไฟมันแรงอะดิ ไฟเด็กอะครับ
โอ้ทารอสแม่ง no damage จริงอะ no fucking โอ้โห มีอันตีอีกแล้วเหรอ
ฝั่งนู้นซึมเศร้าจัด
ขออนุญาตเข้าเฟรม
พยาเข้าไป 40 10 40 10